ครับสำหรับพระองค์นี้ก็น่าจะเป็นพระปิดทวารทั้งเก้าแล้วก็มีแร่เหล็กไหลสายรุ้งเจ็ดสีประกอบด้วยสวยงามมากนะครับ พร้อมกรอบเลี่ยมกรอบพลาสติกอย่างดีครับ ก็เก็บไว้พอสมควร ก็สำหรับด้านหลังนะครับ จะมีแผ่นทองปิดไว้แล้วก็จะเป็นคล้ายๆธาตุกายสิทธิ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผสมอยู่ด้วย แล้วก็เป็นองค์ที่เด่นชัดก็คือเป็นพระปิดทวารทั้งเก้าเป็นเนื้อที่สวยงามมาก แล้วก็ดูชัดๆครับจะมีแร่แร่ที่เขาเรียกว่าเหล็กไหลเจ็ดสีนะครับ ครับแร่ตัวนี้ได้ยินว่ามีที่เดียวคือสปปลาวภูเขาควายนะครับครับถ้าสำหรับองค์พระนี่สวยงามมากนะครับ น่าจะเป็นพระปิดทวารทั้งเก้าเนื้อก็มวลสารสวยพร้อมกรอบนะครับ กรอบอย่างดีแล้วครับนี่ครับ หากใครสนใจนะครับครับ ก็ทักมาได้มีองค์เดียวครับ ก็เปิดไว้ที่ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า หากสนใจนะครับ จัดส่งฟรีครับมีองค์เดียวครับ มีสมบัติผัดกันชมนี่ครับ สวยงาม สวยงามมาก ที่สำคัญก็องค์พระปิดทวารทั้งเก้านี่เนื้อก็สวยมากนะครับ แล้วก็รอบข้างจะมีแร่นะครับ แร่แร่กายสิทธิ์ที่เรียกว่าเหล็กไหลสายรุ้งเจ็ดสีนะครับ ครับ หากสนใจทักมานะครับ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด เก้า แปด นะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า จัดส่งฟรีนะครับ พร้อมขึ้นคอได้เลยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ